Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกลับพบกับบูมนะคะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ Good Hood ตอนนี้ที่ GOODHOOD Barber นะคะ มีช่างตัดผมสองคนแล้ว ไม่ต้องรอคิวกันละ สามารถมาตัดได้เลยนะคะ ก็มีน้องเนทกับน้องเนยเอ้ยดาวหนูเหมือนกัน ถ้าใครอยากมาเดี๋ยวบูมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ วันนี้ที่เราจะมาทำก็คือสามทหารเสือของ Chonburi Flow เนี่ยก็มี CHUN WEN K หก Y แล้วก็พี่คอกเออน้องๆรักของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะเพลงนี้สามทหารเสือเจ้า เฮ้ยเขาเรียกว่าภาพอะไรอ่ะมันดื้อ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 จริงอ่ะ
Yo no slim shady แต่ถ้ามึง stand up และปีนี้พวกกูค่อนข้างมาแรงเพราะว่ามีแผนรับมาตั้งแต่วิวหลักร้อยสัตว์ตอนนี้แสน
อ่ะ
sub yeah who wanna rock hip hop yeah put your hands up ที่ห้อยที่คอก็เพชรกูนี่ไม่ใช่เพชรมึงนี่ก็รู้กันอยู่ว่า
เอ อ
old school พวกกูเซ็ตตึงพวกกูขึ้นโชว์เมื่อไหร่ไฟจะลุกลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุกคุกโว้เพราะว่าพวกกูจัดจ้านแบบว่าหมูจัดไอ้เย็ดแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุบสัตว์เอาเพชรที่พวกกูห้อยกันพวกกู
ถูก โอ้โห
rap แบบสร้อยคำให้พวกมึงค่อยๆฟังมึงรู้กูร่อยนะสัตว์พวกขี้อิจฉากูไม่คบจับแม่งยุบวงอยากระดับแบบชุดสืบสัตว์เป็นแค่ชุดโจรพวกมึงกำลังลุกลี้ตังไม่มีเริ่มลุกลนเป็นอย่างนี้กันทุกทีเลยแก๊งมึงเป็นกันทุกคนในสัตว์เอาเพลงพวกกูมันเชื้อร้ายแม่มึงไล่กับ
คืออะไรอ่ะมี เป็นเกมเหรอมีตังค์ด้วย ลุกลี้ลุกลน อืม
flow อันตรายแพร่เชื้อใครกับไข้หวัดทำแสลงยากเสียเวลาอย่าแสดงสัตว์เอา flow กูตูมตามทำมึงแตกเหมือนกับแมลงสาบเลยไอ้สัตว์
นี่
Hit the flow hit the flow hit the flow
ชลบุรีโฟ The flow hit the floor
Everybody hit the flow hit the flow
the floor เปลี่ยนชุดแล้วไปขโมยของมาเสร็จแล้วก็อันนี้ใช่ปะ
hit the flow Everybody hit the flow
เป็นเหมือนเกมเลยเนาะที่มีแบบ
flow hit the flow
เลขแสนสองแสนอะไรอยู่ตรง หัวคนอะใช่ปะ
Everybody hit the flow hit the flow hit the flow
เท่ว่ะพวกน้องเท่ว่ะ
ถ้ามึงเหงา มึงก็แหงนฟ้าดูแล้วก็เปิดเพลงกูแล้วมึงยกแขนค้างไว้ เดี๋ยวกูพาพวกมึงโยกกันจนแขนล้าเอาแล้วถ้าพวกมึงจะเอาไอ้สัตว์ก็ put your hands up มีแค่แฟนไม่แกล้งไม่โฮคูพวกกูยืน
อืม
flow บนเมฆไลกับโกคูกูไม่คุยถ้ามึงซุยและยังขับเสพมีแต่ปรับเบสดังจนหูพวกมึงต้องอักเสบโว้เหมือนกับมนต์ที่ถูกไล่พวกมึงจับง่ายน้ำกระท่อมกระสูตรใต้ทำกันเองไม่ผูกค่ายพวกกูไม่มีสูตรช่วยอย่างพวกมึงอะพวกกูไม่ไปผูกด้วยเย็ดแม่มึงก็รู้ว่า
อืม โอ้โห เนี่ย เออ เฮ้ยชอบประโยคนี้คลิปดิ
old school พวกกูสุดใต้
อ่ะพักดูกัญชาแป๊บ
โฟดิ
spit อยู่บนบาร์ rap แล้วมึงจะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวที่มึงมีเขียวว่าเข้ามาดูดได้ แต่ถ้ามึงจะมาทะลึ่งอะกูไม่ดูดด้วยไม่อยากอารมณ์ไม่ดีไอสัตว์เดี๋ยวเบ้ามึงจะปูดง่ายทำมันเหมือนกับมนต์ที่ถูกร่ายพวกกู
อืม โอ้
rap กันทุกวันจนพวกกูแม่งเป็นคนที่ถูกไหวเย็ดแม่กูแม่งก็งงทำไมมึงหลุดเวอร์สรุปคือเนื้อที่ดูดมันไม่ใช่เป็ดแต่ว่ามึงดูดไฟ
อืม
<laughs> แล้วเพลงนี้ flow กูมาแบบจับได้จับง่ายสัตว์มันเหมือนกับตอนที่เมียมึงจับได้
ไฟคืออะไรอ่ะ
<laughs> ก็เหลี่ยมอย่างมึงอะไม่ได้อ่านยากอะแต่ว่าเหลี่ยมพวกกูมันไม่มีทางที่มึงจะอ่านได้
มึงไม่มีทางจะอ่านได้
ดี
กูมากันสามคนมันเสือดำเสือใบมากันเสือฝ้ายอ่ากูบอกไปแล้วใหญ่กูบ้าคุยไรหน้าเหี้ยเย็ดแม่มึงเอากับกูเปล่าฮะใครๆก็รู้ว่ามึงไม่จริงใจถ้ามึงจะเล่นกับกูก็ไม่ใช่นัดเดียวหรอกที่จะยิงไปพวกกูเตรียมไล่ใส่มึงอย่ามาเกรียนมากกูลื้อชิมออกจากระบบไปพวกมึงหายไปจากทะเบียนราษฎร์อ่ะเพราะตอนกูบูกูอยู่กันติดถนนเรามาคนละทิศไม่ใช่พันธมิตรไม่ต้องสนิทสนมอ่ะมีไก่บางตัวมันอยากจะจิกกระหงไม่ว่ากันในชั้นศาลแล้วศพมึงอ่ะปล่อยให้เป็นกีดของสงฆ์
ดี เออ เอ เสียวเมื่อกี้ นี่
กูทำให้ทุกทุกคนขนานนามเหมือนทหารพรานกูล่าเหยื่อกันเหมือนฉลามวาฬชลบุรีโฟทุกคนในแก๊งกูเหมือนตลาดลามแล้วกูไม่มีวันยอมให้คนในแก๊งกูขาดอากาศนาน
พี่ครับ นี่
Flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow.
ส่งของ
Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow.
อันนี้มันเรียกว่าอะไร เนี่ยรถแข่ง รถอะไรวะ
Everybody hit the flow, hit the flow.
โอ้ยมีเด็กใครมีเด็กด้วยลูกใครเนี่ย โอ้โหดี ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าดีขนาดไหนสามทหารเสือสามทหารเสือจริงมากันสามคนเสือดำเสือฝ้ายเสือใบใช่ปะโอเคทุกคนไปฟังความคิดเห็นของบุมใน recap นะคะตามมาค่ะจากคลิปค่ะ